สวัสดีครับ พบกับเราช่องพังปีใหม่ เอาพังปีใหม่แชนแนลนะครับผม เบิ่งเบ้อ พี่ฟ้าตีน้ำปกปกเลยครับ โอ้ โคตรอะ เตะพร้อมมาเลย คักเลย คักเลย เอ้ย มาเบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำฝนเด้อครับเด้อ โอ้ แต่ละเชือกนะครับผม สนุกมากเลยครับผม แหนมตุ่ม แหนมตุ่ม ออกปนเต้าหัวมาบัดนี้ แหนมตุ่ม เอาเต้าหัวออกมา โอ้ ดูครับผม เอ้ย หางานให้พ่อเฮ็ดอีกแล้ว เจาะแล้ว เจาะแล้ว แมคโครน้อย อ้วน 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 ผมขอเล่นบ้าง อ้วน อ้วน <laughs> ขอหน่อย ขอหน่อย เล่นนำแน่ เล่นนำแน่ อยู่ข้างพี่เลิฟนะครับ โอ้ พี่เลิศนะครับผม เออ คักอีหลีเนาะ ลูกสาวผู้ใดเนาะ โอ้ หัวสัก อุ้ย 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 หัวสัก โอ้ย ลุกขึ้นได้บ่ เออ เออ รถดันมานี่ เออ สาวขายาว ปะแป้งได้ทั่วตัวเลยครับผม โอ้ พี่ฟ้ากำลังวิดน้ำออกจากบวกอยู่ครับ พี่ฟ้ากำลังวิดน้ำออกจากบวก น้ำขังบวก โอ้ เป่าน้ำด้วย ม่วนคักเลยเด็กน้อยมื้อนี้ เอ๊ะ ผู้สาวขายาว โอ้ ดูชายเลิฟ ชายเลิฟจะนั่งเก้าอี้กับพ่อพจน์ ดูครับ ความน่ารักสนุกสนุกของวัยเด็กนะครับ เด็กน้อยเล่นน้ำ โอ้ย คุณตาพริกว่าหนาวติครับ เดินไวๆ แน่ เปียกฝนแล้ว โอ้ย เดี๋ยวสิเป็นหวัด <laughs> คุณแหนมตุ่มสิออกมาเล่นน้ำนะเขาเหรอ ปลาบืน มื้อคืนได้ปลาบืนใหญ่บ่แม่นติพ่อหนอม ตำขาเลย ปลาหยัง ปลาค่อ โอ้ ปลาค่ออยู่หม่องไหน ปลาเอามา โอ้ ฝนแฮงจนได้ปลาเนาะ พ่อหนอมได้ปลาโตบักใหญ่มากินเลยมื้อ โอ้ย ช้างหลุด ช้างหลุด โอ้ย ช้างหลุด <laughs> โอ้ย แม่หางดีหลุดแล้วบัดนี้ อยากไปเล่นน้ำฝนได้เล็กน้อยครับผม <laughs> คุณตาไปแล้ว โอ้ เห็นเด็กน้อยเล่นม่วน อยากไปเล่นน้ำนำเด็กน้อยล่ะ แม่หางดีครับผม คุณ <laughs> เออ แหนมตุ้ม แม่ข่อยไปไส แม่ข่อยไปไส แม่ถอยมา โอ้ย อยากไปเล่นน้ำกับเด็กน้อยนำครับ แม่หางดี คุณ <laughs> เออ รุ่นใหญ่อยากไปเล่นน้ำ เห็นเด็กๆ สนุกนะครับผม เอ้ย พุ่นนั่งท่าคือกันกับน้องดาวเลยบัดนี้ โอ้ นั่งท่าเริ่มก็เป็นบัดนี้ พุ่น เออ เออ ถูกคัก ถูกแน่ ตะมันเอาเนาะ ม่วนแท้เจ้า ม่วนแท้ พุ่น พุ่น เออ สนุกคักเลย วันนี้โรงเรียนอนุบาลช้างมงคลของเรานะครับผม โอ้ย ม่วนคัก ฝนฮ่ำมันนิดหน่อย เพิ่นมักบรรยากาศฝนตก พุ่น เอ้ย ลูกสาวผมแม่ จัดเต็มที่เลย พุ่น โอ้ย เลิบเลิบว่า มา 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 พี่ปีมาเล่นใกล้ๆ ผมแน่ ตกดีตกงามนี่นะครับ ฝนตก อันฟ้าบ่มีร่องนะครับผม ลมก็บ่พัดเลยครับ เอาแต่น้ำฝนมาอย่างเดียวเลยครับผม ช่วงนี้พ่อแม่เอฟซีทุกท่านก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ฝนตกบ่อยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผม ดูแลสุขภาพทุกท่านด้วยนะครับผม เออ พี่ฟ้ากะม่วนบ่พี่ฟ้า ฟึด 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 วิดน้ำนะครับ สาน้ำ เออ เออ โอ้ย รถไปเฮ็ดหยังนั่น ไปลวก <laughs> โอ้ย ลวงคน พี่ดาวเรื่องแล้วบัดนี้ สำรวจแล้ว เป็นคุณหมอแล้วบัดนี้ เริ่มรีบเป็นหมอแล้ว <laughs> โอ้ย มึง ไอ้สำรวจ <laughs> คำบักใหญ่ แซ่บหลาย แซ่บหลาย <laughs> แซ่บหลาย แซ่บเลย <laughs> คุณหมอสำรวจ <laughs> เออ ต้องขออภัยนะครับผมที่ไม่สุภาพ อย่ามาให้พี่ปีนำเด้อ โอ้ พี่ฟ้านอนนะครับผม พุ่น พุดแล้วเด้อ โอ้ย เออ พี่ฟ้านอนเล่นแล้วครับ เอ้ย คักเลย พุ่น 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 ถ้าพุ่นสายกิน มึงตั้งปีก่อน ถ้ามีเปียกน้ำเด้อ มีหางดีเปียกน้ำแล้ว ตอนนี้รุ่นใหญ่นะครับผม อันนี้รุ่นเด็ก เออ เอาคักแล้วพี่ฟ้า วิดน้ำพร้อม สาน้ำก็เป็น เออ
สาน้ำเยี่ยวก็เป็นเนาะ
เออ
เอามือสาออกเนาะ
เบิ่งลูกสาวผม ม่วนคัก อาบเล่นน้ำฝนแล้วล้างตัวเจ้าของเด้ออีหล่า ยามนั้นกลับบ้านสิบ่ได้เปื้อน เออ ผู้สาวขายาวมึง ยามสินอน ยามสิลุกนี่ กว่าสิลุก กว่าสินอนได้เด้ ผู้สาวขายาวนี่ <laughs> เอาวิดออก พี่ฟ้า วิดออก วิดออก เออ วิดออก เออ สาออกอันนี้ เออ สาน้ำเมียคือสิคักเนาะ พุด พุด พุดอะ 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 โอ้ย วิดน้ำออกจากเฮือได้เลย วิดน้ำออกจากหลุม คักเลยครับ ความสามารถเฉพาะตัว ห้ามลอกเลียนแบบเพิ่นว่า เอาไปอีกแล้ว เรือไปอีกแล้ว <laughs> สำรวจอีกแล้ว <laughs> มีหยังบ่ มีหยังบ่ <laughs> มีอะไรอยู่ มีอะไรของพี่ อันพี่ดาวเรือง มีหยังบ่ มึงเริ่มสำรวจมึง <laughs> มีคุณหมอครับ เด็กน้อย มีคุณหมอตรวจกันอีกบ่เนี่ย โอ้ย ม่วนคักอีเนาะ วิดน้ำใส่เจ้าของหมู่สาวปี เออ เอาล้างตัว ล้างตัว ฝนสิเอียนแล้ว ล้างตัวเลย ล้างตัวเลย ใกล้จะเสร็จแล้ว ล้างตัวเลย เดี๋ยวจะไปสำรวจอีกนะครับ เป็นคุณหมอนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นคุณหมอ <laughs> เอาพี่ฟ้าจัดการต่อครับ วิดน้ำออกจากบวกกัน จัดไป หม่องหางลิ้นพอดีเลย เออ อาบเจ้าของก็เป็นบาดนี่ เบ้ย ลูกสาวผมวิดน้ำใส่ตัวเจ้าของไหม เก่งแต่ว่า ล้างตัว ล้างตัวอีกละ ฝนสิเอียนแล้ว เออ ล้างตัวเลย เออ ล้างตัวเลย สาออก เป่า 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 เอ้ย เพื่อน เอาพี่ฟ้าอาบน้ำคือตัวดำ สาวปีอาบน้ำคือดอนหมดเลย <laughs> ดอนหมดแล้วครับ ลูกสาวผมบัดนี้ เฮ้ย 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 เอ้ย มีเชเต้นโชว์อีกวะน่ะ เต้นโชว์อีก โอ้ย มักย่องแต่ลูกสาวผมแม่ โอ้ย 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 ควันมาแต่ทางไหน ผู้ใดสั่งเอฟเฟกต์ <laughs> แม่หางดี ทางนู้นก็สั่งเอฟเฟกต์ให้เด็กน้อย เอ้ย พี่ฟ้ามีเสียงพร้อมบ่ได้ พี่ฟ้าอาบน้ำตัวดำปืดเลยลูก มึงถูคักเลย มึงลูกสาวผมได้บวกกันแล้วบัดนี้ ขุดหลุมแล้ว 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 แล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆ ครับผม อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของครอบครัวของเรานะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆ ครับผม สวัสดีครับ